ที่เห็นจริงๆคือเขาหงุดหงิดนะฮะเขาถึงเลื้อยหา ถอยค่อยๆถอยเราจะเร็วกว่างูเยอะ
รอ
นะ คือไม่ค่อยอยากสู้เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวก็นิ่ง
ค่อยขึ้น
ข้างหลังนิ่งๆนะ
นะฮะนี่ที่เราเห็นนะคือบางทีเนี่ยเราอาจจะกลัวเขาเกินไปเนาะ นี่จะเป็นพฤติกรรมของเขานะฮะเวลาถ้าเราไปคุกคามเขาเนี่ยการชูคอแผ่แม่เบี้ยก็จะเป็น เขาเรียกว่าการ ขู่นะครับ คือถ้าเกิดว่าเรา คลี่คลายความกลัวได้นะฮะมันก็จะเป็นเรื่องที่ดี จับหางไว้ ข้างหลังนิ่งๆนะอย่าขยับเลยนะ
อย่าขยับนะครับอย่าขยับ
จะสะกดมันนะ ทำได้ไหม <laughs> ที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยมันก็จะเพิ่งเป็นข่าวเมื่อไม่นานมานี้นะครับว่าเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการใช้การสะกดงู คือจริงๆมันเป็นเรื่องราวของพฤติกรรมคือคนจับเนี่ยคือก็จะเป็นคุณนัทนะครับคุณนัทเขาก็อยู่จันทบุรีซึ่งคุณนัทเนี่ยเขาจะมีประสบการณ์ในการจับงูจงอางมาโชคโชนมากทำให้เขารู้จักพฤติกรรมงูจงอางกล่าวก็คืองูเนี่ยจะสนใจสิ่งข้างหน้า แล้วก็คือว่าเวลาเราเอามือไปแตะหัวเขาตอนนี้ เขาจะไม่สนใจเลยแทบจะไม่รู้สึกเขาจะสนใจแต่บริเวณขาเราทำให้เราสามารถค่อยๆจับเขาได้อย่างนิ่มนวล นะครับนี่ก็จะเป็นวิธีการแต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราไม่จับแบบนี้เราจะจับแบบไหนได้นะเดี๋ยวลองดูนะครับ พร้อมนะ ครับ นี่
อย่า
หมุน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  ไปทางนู้นหมุนไปหมุนแล้วบิดไป อาการเนี้ยมันจะถอยเนาะถอยต้องดูให้ออก เนี่ยถอยอย่างเงี้ยถอยนี่คือจริงๆคือเขาหมดแรงเขาไม่อยากสู้อภิพาทปล่อยก็ได้ อภิพาทปล่อยก็ได้ อ่ะเราไปล่อหน้า อ่ะจับมาทางนี้ดีกว่า จับไปทางนี้จับ อ่ะ มา
เข้าไปเลยจะว่าเปิดได้เลยไหม
เนี่ย นี่คือนิ่ง ตำแหน่งเนี่ยที่จะจับคืออยู่ตรงนี้ ตรงข้อต่อ เนี่ย ข้อต่อ ครับ ปุ๊บแค่นั้นเองเราแตะเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอก แบบเนี้ยจริงๆมันแล้วก็พอจับปุ๊บเนี่ยช่วยจับตัวระวังเพราะมันจะบิด นะครับ มีใครคิดว่าเราพร้อมแบบนี้บ้าง
ใจยากอย่างไรนี้ก็จะเหมือน
ลองดูแล้วถ้าทำได้แล้วคราวนี้จะจับงูจงอางง่ายมากเลย
เดี๋ยวให้เขาทำเองด้วยนี่
อ่ะโอเคได้อ่ะเราทำเองนะแล้วตำแหน่งอย่าลืมนะครับตำแหน่งนะดูนะครับ
โอเคนะเดี๋ยวผมปล่อยหางนะ
ดูนะ
เอามือที่นี่เอามือจ่อนะเพื่อให้เขาดู
พอถึงนี่มาปุ๊บเนี่ยเรา ปั๊บปั๊บเลยคือถ้าอย่าช้าเพราะช้าบางทีมันบิดแล้วมันจะผิดตำแหน่ง อ่ะโอเคเดี๋ยวจะปล่อยแล้วนะ
โอเคนะ ปล่อยแล้วนะโอเค นี่
อ่ะจ๊อบลุก ตอนนี้นิ่งเลยตอนนี้นิ่งจับง่ายมากเลยเนี่ยนะ
มา
เข้ามาอีก
ครับเดินเข้าไปอีกอีกมันฉกไม่ถึงไม่ต้องกลัวเข้าไปอีกอีก อีก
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 อีก อีกนิดนึง
อีก
อีก
อีกนิดนึง
เข้าใจความรู้สึกยัง
เข้าอีก
อ่ะเดินเข้าไปเลยครับเดินเข้าเลย
เข้าเลย
เดินเข้า
พี่ตั้ม
เดินเข้า
เข้าไปอีก
ช่วยกันช่วยกัน
พี่ตั้มจะมาอยู่
ไม่ต้องจับหางเดินเข้าไปจับเลย
อีก
เดินระวังโดนตัวระวังโดนตัวไม่ใช่เดินเข้าไปเลยครับเข้าไปค่อยๆเข้าค่อยๆอีกอีกไปอีก
เข้าไป เดินไปอย่าให้มันโดนตัว พี่อย่าให้โดนตัวงู
อีก
ตามองหัวงูไว้
นิดนึง ตาดูที่หัวไว้
ตามองหัวงูไว้มองหัวงูไว้
ก้าวอีกก้าวอีกไม่พอไม่พอ โอเค
เข้าไปใกล้ถอยถอยดูจังหวะ
เอา จะขึ้นไหวนะฮะเอาเข้าไปเลย
อีกนิดนึง
คือมือเราต้องไม่ไปให้ผ่านตามันต้องอยู่ตรงช่วงคออ่ะอีกทีครับ
กดล่อเข้าไปอีก
โอเคครับ ต้องจับเร็วกว่านี้นะต้องจับเร็วกว่านี้นะนี่ยังช้าไปนี่นะครับอ่ะกดหัวลงพื้น นะเปลี่ยนคือเราอ่ะเราต้องเป็นคนที่จับเองนะอ่ะผมสมมติผมจับอ่ะ
ปล่อยนะ
เย็บลองจับไหม
มาดูใกล้ๆ
ปล่อย
จับได้กำไว้เดี๋ยวเขาจับหัวให้
นะครับเนี่ยฮะก็คืออย่างนี้นะครับจับตรงคอแบบนี้
เหรอ
เนาะ
มาด่าว่า
นะแล้วก็พยายามทำให้ว่ากระชับเลยนะครับเสร็จแล้วก็คือ ให้ปิ้นถุง นึกว่ามันปิ้นถุงแล้วเอาตัวใส่ ซึ่งนะครับตอนปิ้นถุงเนี่ยจะมีจังหวะที่ยกแบบนี้นะยก ระวังก็คือว่ามือตำแหน่งมือกับหัวงูนะ นี้นะครับธรรมชาติงูจงอางเนี่ยพอทำอย่างนี้มันจะกัดถุง เราจะมองไม่เห็นให้เรากดหัวงูไว้กับพื้นแล้วก็ค่อยๆ เอาตัวใส่ นะครับเอาตัวใส่แบบนี้อย่างนี้เราจะปลอดภัยแต่ถ้าเกิดว่ามันจะหลุดปุ๊บอีกมือนึงกดตรงกลางกระหม่อมเพราะอย่างนี้มันกัดเราไม่ได้กดตรงกระหม่อมไปเลยแล้วก็ค่อยๆใส่
ดูนะครับ ไล่เข้าไปครับ